เต้ยเล่น60 เฮิร์ตซ์หรอ นี่หรอทำไมมันมีทำไมมันถึงมีแค่60อ่ะทำไมมีแค่60อ่ะต่อสายแบบไหนไว้ต่อ DisplayPort เปล่าไม่รู้เหมือนกันสรุปนี่กูใช้จอ60 เฮิร์ตซ์เล่นอยู่เหรอวะเนี่ยจออาจจะเกินแต่ต้องตั้งค่าด้วยนี่เหรอแล้วอันไหนต่อเย็ดแม่โดยบูลลี่ไร้สัตว์จอนี้ใช้มาหลายปีแล้วกูก็ว่าทำไมภาพแม่งไม่ค่อย smooth เลยวะทำไมต้องเป็นจอ full screen นะครับ เฮ้ยภาพสวยจังวะ144ละอันนี้คือ144แล้วใช่ไหม ทำไมภาพมันสวยจังวะซื้อมาใช้น้อยๆน้องเดี๋ยวของมันแบบเดี๋ยวของมันพังไง ไอไซโอนิกยังเล่นอยู่กับวะ รู้สึกว่าสบายตาขึ้นวะเป็นไหม
5 seconds remain.
เล่นมาโลก็จอนี้แหละจอเดียวบอกเดี๋ยวก็หามาสอนอีกไม่อีโกเวนอมซับผ้าหรือเวนอมเข้าป่าไปเลยฉันเลือกนาย
The choice is yours.
รูบิกว่ะ รู้สึกว่าสบายตาขึ้นว่ะ ก็ทีมไม่มี stun กูก็ไม่ต้องเป็น stun ในทีมบอกว่าวะเจอสลาร์ก
กินข้าวอะไรดีครับ
ย้ายจากสิบใหม่รู้สึกเวียนหัวนะกินข้าวอะไรดีไม่รู้ว่ะ
ผมจะได้เห็นพี่เต้ยท็อป 100แล้วใช่ไหมไทย
โอ้แบลเดอร์แล้วเฮีย ไอ้เฮียมันต้อง nerf แล้วไอ้สัตว์แต่มันอยู่คนละทีมกับกูตลอดเลยแบลเดอร์อะ เหมือนเดิมครับตาผมไม่ถึง อุ้ยบาริซิแพงอย่างว่า400เลยเหรอ
The Dire tower is under attack.
อยากตายแล้ววะ ฆ่ากูดิ เลนกลางโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
The enemy attacks your middle tower.
แพ้แล้วไอ้สัตว์เราแม่งแพ้แบทว่ะเพื่อน
Attacks your middle tower.
แม่มีแต่คนจะตาย ทีเดียว ยั่วกูอีกดอกยั่วกูอีก นี่ไงดอก โดนไปดิโดนไปดิ มาดิเฮียมาเหอะ มา มึงเอาอีกคนเหรอเอาอีกเหรอ
เก่งขึ้นเยอะมาก 30ฆ่าตัวตายไม่นับ
เอาอีกเหรอ ไอ้หน้าต้นตีน อย่าเต้นวัดกลับแล้วกัน ไอ้เหี้ยจอ60 เฮิร์ตซ์มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะกูเล่นกูไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
เต้ยจอ60นิดไม่เหมือนแมนยูอากาขยะสวัสดิ์พี่ตีน
ได้ดิ กูเอาไปด้วยแล้วกูเอามันไปก่อนไง วิดด็อกชนะเปล่าแพ้ครับ
Hold, hold, hold.
ตีของทิ้งไปซะก่อน แต่เล่นต่อก็แพ้แหละเพราะว่ามันไม่ออก Black King Bar
Blink, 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 blink.
Blink and blink.
รูบี้ ไอ้เหี้ย
Hey, what the fuck?
เกมนี้ต้องออก BKB ไหมครับ
เกลียดแม่ มึงกะกูต่อยกับลิงจนกูตายเลยไงไอ้เหี้ย โอ้โห กูถามจริงโอ้โหเย็ดเป็ดกูยืนแหลมไปเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่กูยืนแหลมเหรอวะเนี่ย เหี้ยแบทอีกแล้วนะไอ้สัตว์แล้วทำไมสลากมันถึงไม่ฟรีฟาร์มด้านล่างวะไอ้เหี้ย กูแม่งโคตรไม่เข้าใจเลย บนก็ไม่ดันข้างล่างก็ฟรีฟาร์มคืออะไรวะ โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรสาวกูทำงานอยู่กดลุกนั่งเดี๋ยวนี้ ลุกนั่ง อ๋อสวยเพื่อน สวยครับ2 แลก 1ไง คู่ ความหวังเดียว สวยเพื่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนใส่อย่างเดียวเลยวะเนี่ย เอาเพื่อน ลิงตายปะผมไม่ตาย โซโลคิวอีดอกแบบมึงตัวกูไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ย ช่วยทีไอ้สัตว์ใครก็ได้ มาเหอะ แม่โดนเผาอีก ไอ้เชี่ย
Fuck, I miss again.
มึงรู้นี่หว่าหนุ่ม เมื่อกี้ถ้ามันใช้โดดมันได้ค่านะเว้ย มาแล้วแบ็คคิงปั๊บ
Oh fuck, he chased me. Kill that dog, get that dog.
สวยพี่ชาย เฮียเจะแม่พิชเชอร์อันเดียวเลยวะ สวยมากเพื่อน เฮียรูบิกแม่งได้ skill ดีจัดอ่ะ
No shard, no shard. Kill that with the with.
เออกูต้องใส่ฉาดด้วยนี่หว่า ลืมไปเลยว่ะ อุ้ย อุ้ย
Blink to me, blink to me.
พัด
What the fuck?
ไอ้เหี้ยกูต้องแบบ Black King Bar หลบไอ้เหี้ยนี่เหรอวะ เฮ้ยโดนแอคโคดิเพื่อน ไอ้เหี้ยมันคงจะแรงไงสัตว์โซลิปไปแล้ว
The fuck?
โอเค มันมี sentry มันมี sentry แย่แล้วแย่แล้ว มีวอร์ดด้วยตรงนี้ อ้าว ไอ้รูบิกได้อันตินี่มาแล้วเหรอ ว่าเรามันน่าจะถึงเฟสของ PA บ้างแล้วแหละ มึงว่าปะ
Take some stun, guys. PA, PA.
คือไงเนี่ย มึงจะต่อยกับกูเห รอ
PA, get, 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 get. Nice.
<laughs>
Nice, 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 nice.
กูซัดแม่งจนตายวะ
They got tilted.
ชอบวะ คือไงวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Well played, guys.
แล้วคือเราได้เอจิตด้วย เหี้ยตัวละถูดีวะ มาปะล่ะ ลองปะล่ะ ลองปะล่ะลองปะล่ะเปรตมา <laughs> ไม่ไหวว่ะ ไอ้หมัดกูมันหนักอะดิ เหี้ยนี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไหวก่อน ชิบหายแล้วไง อ๋อแบ็คกินบาร์ทานนะดิพี่ชาย โอ้ย เสาแรงจัด อ๋อเราไม่มีเซนที่มันบินบล็อกอยู่ เฮียแล้วลูบิกได้เสาด้วย จะเลยแล้วไอ้เฮีย
The enemy's top tower has fallen.
แล้วกูตายคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
Go left still, go left still.
Is ripe for game.
ไม่โดนลาโต้หรอวะ
Blink to me, blink to me.
PA. No lasso, no lasso. Blink to me, blink to me, blink to me.
มาเหอะไอสัตว์ไม่ไหวกับมึงละ ข้างหลังตาย อ้าว ไปไหนแล้ว มีอันตีดิ
No skill, no skill. No ulti, no ulti.
โอ้โหโนตีพ่อมึงอะไอสัตว์ควันขโมงเลยเวนแย่แล้วว่ะ
Oh shit.
ดันป้อมไหม
No, fuck this guy. <laughs> Want to kill me. Let's mega, guys.
Double damage.
Sheesh. What a nice guys. No slack, don't worry.
2,500
Got
เอ็นเลยดีกว่ามั้ง
DD.
Trusted your eyes.
เฮ้ย easy สลากว่ะไอ้ที่แซบเหมือนกันที่ว่าจบเลยว่ะ
Easy boys.
เฮียเป็นครั้งแรกที่แบนไรเดอร์เบรกทีมแล้วกูชนะจีบแป๊บนึง กูแม่งโคตร fucking แบก
Axe or fists, it changes nothing.
ไปแล้วดีกว่าแชทเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนขอบคุณมากคนที่บอกว่าจอกูใช้144ได้เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วครับวันนี้วันอาทิตย์กินกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอกูบอกแล้ว5 โมงไปกินข้าวกับแฟนไปแล้วทุกคนขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ไอ้สปาร์ตาคัสไปไหนแล้วสปาร์ตาคัสไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันสปาร์ตาคัสเดี๋ยวเจอที่ยืนเจอหลังแบงค์เลม